ฟังให้ดีนะดวงคุณน่ะไม่ได้เป็นอะไรแต่ช่วงนี้คุณคิดมากนะคะเพราะดาวเกตกุมลัคนาคุณจนถึงวันที่ห้ามกราเดี๋ยวเบาลงหลังวันที่ห้านี่เบาแล้วนะดาวพุธนะคะดาวแห่งสติปัญญาต่างๆเนี่ยก็ไปอยู่ภพสุภะและดาวมันไปรวมๆกันอยู่ในภพสุภะแปลว่าอะไรช่วงนี้คุณคิดมากมีความฟุ้งซ่านอ่ะโชคดีหน่อยบางคนมองในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจกิจการการงานก็คิดหมกมุ่นในเรื่องของความรุ่งเรือง ความก้าวหน้าในชีวิตมันก็เลยจุกจิกวุ่นวายแต่บางคน อาจจะมีสัมผัสพิเศษช่วงนี้ นะคะเมษบางคนช่วงนี้แบบเฮ้ยอยู่ดีเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวดาวมันไปแล้วเนี่ยรับรองคุณยังเป็นคนปกติอยู่นั่นเองดาวคุณแข็งจะตายไม่ต้องห่วงช่วงนี้เมษใครก็ทำคุณไม่ได้เว้นเสียแต่ว่าอารมณ์กับคำพูดของคุณ คือคุณต้องยอมรับอย่างดาวมันไปรัวๆกันเนี่ยดาวพุธดาวอังคารดาวที่พวกนี้มันเป็นดาวที่มันมันไม่ถูกสเต็ปกับอังคารสักเท่าไหร่ดาวอังคารคือดาวประจำตัวตนของคุณและดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนภพสุภะมาเป็นปะในภพศาสตร์ช้าอ่ะฟังให้ดีนะสมมุติว่าคุณทำงานประจำ คุณมีหน้าที่ความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะคุณอาจจะเจอคนที่มันมากระตุ้นกวนประสาทคุณหรือบางคนไม่ได้ทะเลาะกับ ผู้หลักผู้ใหญ่หรอกแต่ผู้หลักผู้ใหญ่มันพูดไม่รู้เรื่องไม่ค่อยยุติธรรม หรือสร้างความขุ่นเคืองใจให้คุณได้แม้กระทั่งลูกค้าบางคน เออคุยก็ดีแล้วไอ้นู่นก็ดีแล้วปรากฏไปเลือกอะไรที่มันแบบ มันไม่เป็นไปคำพูดทำไม่ไม่ตรงตามคำสัญญา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่เอ่อคือคือถามถามว่าดาวแห่งการเจรจาเอ่อหรือว่าการดีลงานเรื่องผลประโยชน์เนี่ยมันมีโอกาสสำเร็จได้ไหมมีโอกาสสำเร็จสูงแต่มักจะเจอเรื่องจุกจิกเรื่องกวนประสาทขอให้คุณอดทนนะคะมีกุศโลบายในการสื่อสารห้ามใช้อารมณ์แค่นั้นเองดาวคุณเดินดีจะได้เพราะว่ามันวนๆเวียนๆอยู่ในเรื่องของการงานการกระทำแต่ดาวพวกนี้นะมันพร้อมจะมีตัวปะทะตัวกวนอารมณ์แม่หมอขอให้ชาวลัคนาราศีเมษใจเย็นๆไม่ว่าคุณกำลังจะเจออะไรหรือคนใหม่เอ่อคนมาใหม่อายุน้อยกว่าลูกน้องบริวารมันพยายามกวนๆคุณหรือสร้างอารมณ์ขุ่นมัวอะไรให้กับคุณ ใจนิ่งๆนะบางทีผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายก็เหมือนกันนะคะคุณจะได้รับการยอมรับเพราะว่าดาวอังคารเป็นมหาอุดนะในช่วงของ วันที่สิบห้าเป็นต้นไป นะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรเดือนมกราคมคุณทำสำเร็จหมดเลยและโอกาสแห่งความก้าวหน้าคุณมาแน่นอนแต่ถ้าจะเสีย เสียเรื่องโทษนะ เอ่อปากคุณ <laughs> เสียเรื่องปากคุณคุณเป็นคน ถูกต้องไหมคุณเป็นคนตรงคุณเป็นคนชัดเจน คุณไม่ชอบอะไรที่มันไม่ชัดเจนอะไรที่มันไม่ตรงคุณไม่ชอบ แต่ช่วงนี้พฤหัสเป็นอย่างเงี้ย คุณก็ต้องหาวิธีสื่อสารหน่อย จัดการได้ทุกเรื่องแต่อย่าใช้อารมณ์แค่นั้นค่ะ งานการก้าวหน้าจะตาย สมมุตินะคุณทำงานด้านการบริการ การแข่งขันสูงลูกค้าจุกจิกวุ่นวายหรือเจอลูกค้าพวกเอ่อทำอะไรไม่ได้เลยอันนั้นก็กลัวไอ้นี่ก็กลัวไอ้นั่นก็คิดมากไอ้นี่ก็ต้องนู่นนี่นั่นก็ต้อง safety อ่ะช่วงนี้ต้องบริการหน่อย เออหรือบางคนแบบเออเสนอไอเจกเอ่อไอไอเดียโปรเจกต์อะไรไปนะคะลูกค้าเจ้านายก็กลัวไอ้นั่นกลัวไอ้นี่คิดนั่นคิดนี่จุกจิกกวนใจอดทนหน่อยนะคะดาวมันเดินสวยๆแต่มันมาพร้อมกับภาระอันใหญ่ยิ่งนะบางคน deal กับ dealer ระดับใหญ่ องค์กรระดับใหญ่อยู่ดีๆช่วงปีนี้เกิดมีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนใจเย็นๆมอง มองหาโอกาสที่มันมาใหม่ๆเข้าใจแหละนะแต่ทุกอย่างมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลง อือหือ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เมษท่านใด เกิดโมโห <laughs> ไม่สบายใจอยากจะลาออกจากงานอย่าพึ่งหางานก่อน นะคะเพราะเนี่ยเซตของคุณเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปวนๆเวียนๆกับดาวเลื่อนดาวเสาร์ดาวศุกร์นะคะทุกอย่างคือการแข่งขันการต่อสู้และมักจะเจอคนกวนๆ เกิดขึ้นแต่คุณจะได้ดี ขอแค่คุณรอบคอบใช้สติให้มากนะคะแล้วก็ชาวเมษ ต้นต้นเดือน บางคนนะอาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศนะคะตั้งแต่ธันวามกราเนี่ยคุณยังมีสิทธิ์อยู่ถ้าเบื่อเซ็งก็เดินทางนิดนึงทีนี้ก็รวมไปถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดาวเกตเนี่ยเล็งเล็งพบคู่ครองของคุณเนี่ยดาวศุกร์ก็ตามกันมาติดๆเลยนะช่วงนี้คู่ของคุณก็อาจจะแบบเออมาใกล้ชิดคุณมากขึ้นแต่คุณก็จะกวนๆกันเพราะฉะนั้นการสื่อสารบางอย่างต้องดูและดาวเกตเล็งลัก เล็งลัคนาคู่ครองของคุณเนี่ยนะคะอาจจะเกิดการเจ็บป่วยได้ต้องดูแลใส่ใจเขาอาจจะติดคุณเขาอาจจะคอยจับคุณเอ้ยไม่ใช่คอยห่วงคุณช่วงนี้นะ <laughs> เมษก็อย่าจุกจิกกวนใจเลยนะก็ก็รักรักกันเนี่ยดีดีนะคะหรือว่าช่วงนี้แฟนจะงอนอยากให้เอาใจหน่อยก็สื่อสารกันให้ดีนะสำหรับคนโสดเหรอเมษนะ เมษคนโสดจริงๆดาวมันเดินอย่างเงี้ยเจอก็ไม่ถูกใจเจอคนกวนๆประสาทได้นะแต่ดาวมันเดินอย่างงี้นะเจอคนกวนๆน่ะนะคะเมษช่วงนี้เหรอรักเงินเงินดีก็จะยิ้มหวานนะคะอัตราเพราะฉะนั้นถ้าถามเรื่องของการเงิน แน่เรื่องเดียวกันนะคะต้องทำให้อารมณ์ดีแต่งตัวให้ดีทำจิตใจให้สบายเงินจะเข้า นะแต่ยิ่งยิ่งยิ่งอารมณ์เสีย ปัญหาจุกจิกวุ่นวายคุณใช้เงิน กระจายนะเพราะ การซื้อความสุขอาจจะเป็นวิธีแก้ความหงุดหงิดความจุกจิกกวนใจของคุณก็ได้ เออเพราะฉะนั้นบริหารการเงินให้ดีเงินคุณหาได้ไม่ได้ค่ะแต่มันจะพออกพอใจคุณหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือคุณ มักจะใช้เงินแก้ปัญหานั่นเอง เออ ถ้าถามนะ ดาวมันเดินพวกนี้พวกเนี้ย คือมันมีข้อดีแหละพวกเนี้ย คือการงานเมษไม่ได้ใช่คนท้อ ไม่ใช่คนที่จะหยุด ไม่ใช่คนที่แบบว่าหมด passion ไม่ใช่ แต่ยิ่งทำ <laughs> ยิ่งจุกจิก ยิ่งเจอคนกวนๆ ขอแค่อย่างเดียว นะคะ ใช้ความนิ่ง คิด นะ อย่ามี อย่า อย่าปะทะแรงๆจนเกินไป การเจรจาเนี่ย สี่พุธอยู่เรือนเสาเนี่ย การเจรจานะคะ อดทนอดกั้นไว้ การเจรจาที่มีเหตุและผลมากพอ คุณจะเกิดความสำเร็จ นะ และดาวประจำตัวได้มหาอุดนะ มันจะไม่ยิ่งใหญ่ได้ไง มันจะไม่เพิ่มเติมได้ยังไง หน้าที่การงานอาจจะเพิ่มนะ แต่อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ควรเจรจาให้ชัดเจน นะคะ เออ นะ แล้วช่วงนี้บางคนก็ถึงจังหวะที่จะใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะนะ ดามเดินอย่างเงี้ยนะคะ เอาเป็นว่าเมษดวงดี ปรับอารมณ์ตัวเองนะ อย่าใช้เงินแก้ปัญหามากจนเกินไป แต่ถ้าเกิดคุณรวยก็ไม่เป็นไรนะคะ ดวงใช้ได้อยู่ มันเป็นปีที่บอกได้เลยว่า เหมือนเมษกำลังจะไปข้างหน้าแล้ว นะ แต่เรื่องการแข่งขัน คุณเป็นอังคารอ่ะ มันจะต้องมี มี มีการแข่งขันการต่อสู้เกิดขึ้นถึงคุณจะไม่ ไม่ต้องการก็ตาม โอเค เดี๋ยวเราไปเลือกไพ่กันนะคะ ไปดูกันซิว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณไปเลือกไพ่กันค่ะ การทำนายไพ่พยากรณ์นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้งสามกองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สาม เลือกไพ่หนึ่งกองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุด แล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับชาวเมษที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณในช่วงของมกราคมนะ ไพ่กองที่หนึ่ง นี่ไง แม่มันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ชาลิออตนะคะ การเป็นนักรบเป็นขุนศึกเห็นไหมเราจะต้องควบคุม มีทั้งพระเดชพระคุณนะคะ ไพ่ใบนี้ถ้าเกิดคุณอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าเจ้านายนะ ต้องรู้จักควบคุม การควบคุมคนนะก็คือการที่ให้ทั้งพระเดชพระคุณถูกต้อง หรือจะทำอะไรช่วงนี้มันมีการแข่งขันการต่อสู้มันตรงกับดวงคุณนะ บอกได้เลยว่าเมษดวงคุณน่ะดี แต่คุณต้องสู้รบปรบมือ แล้วคุณต้องเอาชนะให้ได้ อยู่เฉยๆก็ไม่ได้ เออ ยอมก็ไม่ได้นะคะ อ่ะ เรามาดูเรื่องงานกันค่ะ เนี่ย มันมีคนซุบซิบนินทานู่นนี่นั่นนะ <laughs> อืม นี่ไง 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 อ่ะ บางคนอยากจะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายคือเรื่องงานเนี่ยโดยเฉพาะคนทำงานประจำช่วงนี้ มันเหมือนกับว่า บางคนอาจจะได้รู้ความจริงประจักษ์แก่สายตาอะไรบางอย่างว่าไอ้สิ่งที่ฉันทำมาเรื่องของผลประโยชน์แล้วอะเอ้ยมันปรากฏว่ากะว่าจะได้ดีมันกลับว่าเฮ้ยยังไม่ใช่อ่ะมันอาจจะเหมือนโดนทรยศหักหลังหรือช่วงนี้ก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลางานของคุณค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรเนี่ยการแข่งขันสูงการต่อสู้สูงหรือการทำงานเนี่ยอาจจะเจอปัญหาเจอความขัดแย้งได้นะคะไพ่หกดาบหมายความว่าอย่างไรหกดาบมีสองกรณีนะคะการ move on จากสถานการณ์คือตัวคุณเองบางคนก็อาจจะรู้สึกเฮ้ยอยากยกย้ายอยากเปลี่ยนแปลงหรือถ้าเกิดคุณถามว่าปัญหาในเรื่องของการงานเดี๋ยวเมื่อถึงเวลามันหนักหน่วงมันก็จะผ่านไปนะคะหรือช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำงานหนักหน่อยมันมีกำหนดระยะเวลาเดี๋ยวก็ถึงฝั่งนั่นเองถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้สไตล์นักลงทุนนะคะเอ๊ะจะดีลงานไปดีลงานมาเนี่ย มันจะจบง่ายไหมบอกได้เลยว่ายังไม่จบง่ายๆนะคะคุณต้องดูภาระหรือดีลงานกันแบบชัดเจนสักนิดหนึ่งนะคะช่วงนี้คือความเหนื่อยนะเข้ามาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นทำงานอะไรเนี่ยก็ต้องทำงานแหละเมษดวงมันมาขนาดนั้นแล้วมันต้องแข่งแย่งชิงดีแข่งขันในขณะเดียวกันต้องใช้ทั้งสติปัญญาความสามารถมันมันพร้อมมีการแข่งขันการต่อสู้เกิดขึ้นตลอดเวลานะคะอืมอย่าเพิ่งรีบร้อนลงทุนนะ วิเคราะห์ให้ดีทีนี้ในเรื่องของการเงิน อืม อยากจะใช้เยอะแยะนี่ไงนี่ไง เรามันคนเลิศซะด้วยเมษนะคะเราต้องใช้เงินอ่าถูก นะคะเงินมันก็ได้ แต่อยากได้อีกมันมีความลังลงลังเลเงินน่ะ จริงๆคุณคิดใหญ่คุณคิดระดับจักรพรรดิแต่คุณอาจจะหาได้ระดับควีนนะคะเดี๋ยวก็นะจักรพรรดิคู่กับจักรพรรดินีเราก็ราชอาณาจักรอันยิ่งใหญ่อันนี้เป็นหัวเมืองต่างๆอารมณ์แตกต่างกันนะ ช่วงนี้นะการเงินเนี่ยมันก็หาได้แต่บอกแล้วว่าเรายิ่งใหญ่เราอยากได้เยอะ นะคะเราอยากได้นู่นได้นี่ได้นั่นนะเราเราระดับโลกเลยแต่เราได้แค่หัวเมืองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินมันอาจจะทำให้คุณไม่ค่อยสบายใจเออคุณอยากใช้เงินเยอะ นะคะบางคนอยากจะขยับขยายนะช่วงนี้มันยังขยับตัวไม่ได้แต่ถามว่าเดือดร้อนไหมมันไม่เดือดร้อนแต่มันอยากได้อะไรที่มันมากกว่านี้อลังการมากกว่านี้ถ้าบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้ จะได้เลื่อนขั้นไหมเงินมาพร้อมกับตำแหน่งบางคนได้เลื่อนตำแหน่งแต่เงินยังไม่มานะเออหรือช่วงทดลองงานก็ได้นะช่วงทดลองงานก็ได้ เราก็ใจเย็นๆเราก็แก้ปัญหาด้วยเงินอย่างเดียวไม่ได้ นะคะอ่ะ เรื่องอะไรเออความรักความสัมพันธ์คนมีคู่มีแฟนตั้ง คุณจะตีกันเหรอ <laughs> ไม่ตีไม่ได้ทะเลาะกันนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันไม่แฮงแมนมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง คือมีกำแพงค่ะ เออช่วงนี้มีกำแพงแล้วเมษไม่ยอมด้วย เมษเนี่ยยอมแฟนบ้างเป็นบางเวลานะเอาพูดจริงๆคือต้องแฟนต้องแฟนต้องเหนือกว่าเงินเยอะกว่าหรือให้อะไรมากกว่าแต่ถ้าเกิดแฟนแฟนแบบช่วงนี้แบบ อ่าคุณรักบอกแล้วว่าคุณรักเงินรักความสุขมากที่สุดถ้าช่วงนี้แฟนคนไหนเนี่ยนะคะมาตั้งด่านอะไรกับคุณแล้วดูแล้วเขายอมคุณมาตลอดดูแลคุณมาตลอดนะมันมีแฮงแมนเกิดขึ้นก็เรียกได้ว่าต่างคนแล้วแต่แล้วกัน <laughs> ตัวคุณก็แล้วแต่แล้วกันนะนะหรือสี่อ่ะมันไม่ขยับอ่ะเออมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคนมีคู่มีแฟนมันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้ามีปัญหากันจริงๆอ่ะมันเขาเรียกอะไรอ่ะสงครามประสาทอ่ะเออเมษก็ไม่ยอมอ่ะเมษก็ไม่ยอมไม่ได้มีปัญหานะยังอยู่ด้วยกันอยู่เลยเนี่ยยังตัดกันไม่ขาดเลยเนี่ยเธอ <laughs> นะคุยคุยกันเถอะนะเหนื่อยเหนื่อยนะเดี๋ยวก็งอกันเอ่อคนโสด อุ๊ยไพ่เดอะซันขึ้นนะพวกนี้นะเธอเดินทาง เออเดินทางอาจจะเจอคู่นะทำเป็นเล่นไป เออฟิลแม่หมอมาแล้วนะ ทำคลิปมา พักนี้แบบไม่มีอารมณ์ถ่ายนะเออเออเออเริ่มดีแล้วอ่ะคุยกันต่อคุยกันต่อ อืม เอางี้นะเราแปลแบบอารมณ์เลยนะคุณเดินทางอย่าเก็บตัวคุณต้องรู้จักการเปลี่ยนแปลงการเกิดใหม่การเริ่มใหม่ไปใช้ชีวิตใหม่ๆอย่าอยู่แต่ในห้องให้แสงมันนะออกไปข้างนอก คู่คุณกำลังมา เฮ้ยวันนี้ชอบคลิปอ่ะเอออารมณ์ดีอ่ะ เออเออมันได้ทายแนวใหม่ๆบ้างนะเออพักนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เอาโอเคต่อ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 นะ ไม่ตัดแหละมันกำลังอารมณ์ได้ สำหรับคนโสดนะคุณอาจจะเจอคู่จากการเดินทางหรือการสร้าง connection หรือการไปในโลกใหม่ๆไปต่างประเทศก็ได้นะคะอย่าเก็บตัวชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงคุณต้องเริ่มใหม่อะไรที่ไม่เคยทำทำซะจะมีแฟนจะมีคู่เอออ่ะเมษ คนเก่าอ่ะสักนิดนึงสักนิดนึง ใครคิดถึงคนเก่าเนี่ยเมษเหรอไม่ไม่เมษจะคิดถึงได้ยังไงเมษเขาไม่ยอมใครอยู่แล้ว เอาจริงนะ อะไรอ่ะ คิดถึงไม่รู้ละใครคิดถึงแต่ไม่ได้สนใจอะไรก็ก็ก็ไม่ได้อะไรอ่าอ่าอยู่ได้นะอาจจะปากแข็งด้วยอ่าถ้าเมษคิดถึงก็ไม่ได้สนใจอยู่ได้ก็อาจจะมีแอบส่องแอบคิดถึงบ้างนะคะถ้าเกิดคุณไม่คิดถึงก็อีกฝ่ายหนึ่งต้องคิดถึง เออ อันนี้นะเมษ ไพ่พลังงานกองกองที่หนึ่งเนี่ยบอกได้เลยว่าเฮ้ย มันไม่ใช่เวลาที่คุณจะต้องอยู่เฉยๆนะคะ ไม่ว่าจะอะไรเข้ามาไพ่ Chariot เนี่ยคือมันต้องออกเนี่ยนั่งอยู่บนหลังม้าคุณถามถามคุณหน่อยมันสบายหรือไม่แล้วม้าขาวดำเนี่ยมันไปคนละทิศทางแต่คุณต้องเป็นคนคุมบังเหียนมันให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของคุณมันไม่นิ่งมันจะต้องมีช่วงของการลงมือทำเมื่อการลงมือทำย่อมมีอุปสรรคย่อมมีการแข่งขันการต่อสู้ย่อมมีความเหนื่อยนั่งบนหลังม้าต้องควบคุมให้มันอยู่กับมือเนี่ยไม่แต่คุณจะต้องเป็นคนคนนี้เอาชนะให้ได้คุมไม่ได้รวมถึงกระทั่งอารมณ์ของคุณแล้วคุณจะจะชนะเกมนี้ตลอดทั้งเดือนแล้วก็ยาวๆเลยนะคะอยากทำอะไรอยากมีชีวิตแบบไหนต้องขยับต้องเปลี่ยนต้องเดินทางนี่ดวงของคุณเราจะโชคดีค่ะเออนะเอ้ยคุมด้วยนะกิเลสตัณหาที่ชอบใช้เงินน่ะนะคะเบาได้เบานะจ๊ะ ไพ่กองที่สองนะจ๊ะ มาดูพลังงานของคุณกัน นี่ไง ช่วงนี้เอาจริงนะ นี่ถือลูกโลกไว้นะ คิดการใหญ่นะทำไปเล่นไปนะช่วงนี้ฟาดฟันนะคะแต่เมื่อถือดาบแล้ว <laughs> ตรงกับไพ่กองที่หนึ่งแน่นอนบอกได้เลยว่าแม่แม้กระทั่งดวงดาว การต่อสู้มันเริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีแต่ขอโทษมันเป็นปีที่ สู้แล้วได้อะสู้แล้วตีชนะหมดนะเห็นไหม ไม่รู้ว่าคุณจะไปสู้หรือคุณจะไปเจอความขัดแย้งอะไรหรือคุณไปเจอคู่แข่งขันอะไรก็ตามทุกอย่างคือการสร้างภาพนะคะแต่การสร้างภาพนี้แม่หมอไม่ได้แนะนำให้คุณยอมใคร อ่า นะระมัดระวังการสร้างภาพอย่าใช้อารมณ์ จงใช้เหลี่ยมใช้สติปัญญาไม่ว่าทุกการเจรจาการค้าการขายคุณจะเจอการแข่งขันการต่อสู้นะคะสร้างภาพไปดีเจ็ดถ้วยมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย หรือบางคนอาจจะเจอเรื่องโกหกจะลงทุนจะทำอะไรดูให้ดีหรือทำงานก็มักจะเจอคนชอบสร้างภาพนะคะเออคุณก็มันมันระมัดระวังว่าเฮ้ยมันดาบดาบดาบเนี่ยมันจะทิ่มแทงอารมณ์คุณและคุณก็พร้อมจะทิ่มแทงนี่เดทเลยตายเลยเปลี่ยนไม่ใช่ค่ะมันคือการเปลี่ยนแปลง นะคะบางสิ่งบางอย่างมันต้องเคลียร์ก็จริงแต่อย่าแรง มันต้องจบชัดเจนมีเหตุและผลคุณเคลียร์ได้นะคะช่วงนี้เนี่ยบางคนอาจจะเป็นช่วงของการเดินทางไกลอ่ะไปติดต่อหรือคุณทำงานสายออนไลน์ก็ตามช่วงนี้คู่แข่งขันเยอะ นะคะอาจจะต้องแนวดราม่าไหม เออสร้างคอนเทนต์แนวแบบ เออให้มันมีจุดขายนิดนึงหรือปรับเปลี่ยนคอนเทนต์นะคะเออจะค้าจะขายช่วงนี้การแข่งขันจะสูงนะ เอ่อต่อไปเรื่องเงินค่ะ มันอยากได้เพิ่มนะเงินเนี่ยอยากได้เพิ่มพยายามทำงานด้วยตั้งอกตั้งใจ นะแต่การเงินไม่ขยับมันเป็นภาวะหยุดนิ่ง เออมันเหมือนจะดีจะดีอ้าว เงินน่ะได้ตามฐานะ ได้ตามทุกทุกครั้งที่เคยทำมาแต่อยากขยับอยากให้มันได้เพิ่มอยากให้มันฟูใจ นะคะมันไม่ค่อยขยับและในขณะเดียวกันไพ่บอกว่าเฮ้ย ช่วงเนี้ยทำอะไรนิ่งๆไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนทำอะไรแล้วขาดการไอ้ The Fool เนี่ยมันข้อดีแต่ว่าขาดเขาเรียกอะไรขาดสติปัญญาขาดความความคิดวิเคราะห์ทำอะไรแบบแบบไม่ฉลาดไม่ส่งผลดีนะทำอะไรแล้วโฟกัสในเรื่องของความมั่นคง อดทนรอใช้เวลาการเงินของคุณอ่ะมันมีโอกาสขยับขยายแต่ทุกอย่างต้องใช้เวลาค่ะไม่รีบอย่าเสี่ยงมากโอเคไหมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถือดาบเลยการลงทุนมันก็ค่อนข้างที่จะ ต้องเตรียมการให้ดีก่อนการตัดสินใจนะเอ่อ อะไรนะ ความรักคนมีคู่มีแฟน แฟนป่วยหรือเปล่าเนี่ย หรือจะยังไงหรือช่วงนี้ตัวคุณหรือตัวแฟนคุณน่ะนะมันมีอย่างนี้ ตัว มันมีใครสักคนน่ะคิดคิดแบบชีวิตจริงจังอีกคนก็ทำตัวเป็นเด็กนะไอคนมีคู่มีแฟนบางทีมันคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันมองกันคนละมุมส่วนมากแล้วจะเป็นเมษแหละนะเมษ <laughs> อ้าวคนแรงอ่ะดามันอยู่อย่างนี้เอาเป็นว่าคนมีคู่มีแฟนการสื่อสารหรือการพูดคุยกันเป็นสิ่งสำคัญนะคะและในขณะเดียวกันบางคน อย่าปล่อยปละละเลยความรักความสัมพันธ์จนมากเกินไป นะหรือพวก คำพูดคำจาอะไรเนี่ยเราก็ต้อง อย่าแรงจนเกินไปเนาะเออมันจะทะเลาะกันเนาะอ่ะคน คนโสด คนโสดอยากมีไม่อยากมีอยากมีไม่อยากมีนี่เนี่ยคนโสดเนี่ยอ่ะอ่ะ อยากเลือกเลือกอยู่ อาจจะมีคนคุยๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย คนโสดเนี่ยเขามีเสียงในหัวเนี่ยต้องพูดจริงอะ คือ <laughs> เขาก็เลือกเยอะอยู่เหมือนกันเขามีเป้าหมายมี passion ก็อยากมีแฟนไม่อยากมีแฟนอยากมีแฟนไม่อยากมีแฟนเออไม่เป็นไรหรอกคนโสดไม่เดือดร้อนไพ่กองนี้นะอยากไม่อยากเสียตัวตนเลยไม่อยากเสียเงินไม่อยากเสียเวลาแล้วเลือกอยู่เหมือนกันนะคะหรือบางคนช่วงนี้เฮ้ยความมั่นคงต้องมาเพราะดาวมันไปอยู่ภพสุภกรรมะงานการต้องมาไม่มีเวลาก็อยากมีอยู่แต่ว่าเออทำงานก่อนแล้วกัน นะคะถ้าไม่ได้เอื้อกันทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะคนโสด มันอาจจะมีทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีอาจจะมีคนเลิศเลิศเข้ามา มีตังค์ นะแต่ก็ดูอาจจะยากอยู่เข้าถึงยากอยู่อาจจะเข้ามานะ เอ่อ รักเก่านี่โอ้ย Tower Tower รักเก่าจบไปแล้วจ้าใครยังกอดเก็บความรู้สึกอยู่โอ้ยไพ่บอกเริ่มต้นใหม่ไปเถอะจบจบไปแล้วก็อาจจะ เออเคยมีความผูกพันกันแต่ตอนณตอนนี้มันอยู่ด้วยกันและเหตุและผลมันกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ละสำหรับคนโสดนะนะช่วงเนี้ยมันอาจจะยังรักกันอยู่แต่ด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นต่างคนต่างมุมมองนะมันอาจจะต้องปรับเปลี่ยนกันในวันหน้าหรือคุยกันด้วยเหตุผลหรือเริ่มกันใหม่ด้วยถ้าเกิดคุณยังรักกันอยู่คุณต้องคุยกันด้วยเหตุและผลเริ่มใหม่อะไรที่ไม่ดีทิ้งไปนะคะแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยมันมันกลับมาไม่ได้จริงๆไพ่บอกว่า ความรักก็ให้ความรักมันอยู่ตรงนั้นแหละแล้วตัวคุณอ่ะควรใช้ กระบวนการ ความถูกต้องเดินหน้าต่อไปคิดให้มันมีเหตุและผลเอาละจ้ะ สรุปนะช่วงนี้เมษเข้มข้นแน่นอนแต่ดวงคุณน่ะมันตรงอยู่แล้วว่าคือการต่อสู้ของคุณแต่มันไม่แบบโอ้โหตายแน่เลยมฤตยูเหมือนตุมฤตยูทับหลักไม่ใช่ไม่ใช่ นะคะแต่ทำอะไรต้องทำจริงเอาจริง นะแต่ทุกอย่างมีเหตุและผลห้ามใช้อารมณ์ มันอาจจะมีอุปสรรคการแข่งขันความจุกจิกกวนใจแต่คุณจะได้รับความสำเร็จแน่นอนเชื่อแม่หมอโชคดีจ้ะ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามชาวเมษนะจ๊ะ ไพ่ประจำคน สังฆราชโอเค ใช้ได้หน่อยดูเย็นใจ นะคะสังฆราชดูมีความคิดความไตร่ตรองอ่ามีสติปัญญาเออดูดูดอกดูเย็นมาหน่อยนะคะอันนี้แบบว่าแปลว่าอะไรช่วงนี้ประเทืองด้วยสติปัญญา นะคะจะไม่แล่นไปตามอารมณ์ <laughs> เดี๋ยวไปดูเรื่องงานก่อนเป็นที่พึ่งงาน นี่ไง อืม เธอเธอไปอยู่ท่ามกลางสมรภูมิรบแล้วคุณทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมเพราะอะไรคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วหรือคุณคิดด้วยเหตุและผลแล้วช่วงนี้เมษเหมือนกันเลยการทำงานอ่ะคุณอาจจะเจอความอึดอัดบางอย่างนะเจอเนี่ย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 เจอลูกรักลูกชัง นะแต่คุณเองอ่ะมันแบบเติบโตแล้วถึงอารมณ์จะไม่ได้ความรู้สึกจะไม่ได้แต่คุณเติบโตแล้วหรือบางคนมันต้องมันต้องพยายามอะนะคะจะพยายามที่จะอยู่อยู่อยู่แบบไม่อยากมีปัญหามากมันก็ไม่ใช่เมษนะเอาไปว่าบางคนโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าบางครั้งบางครานะคะมันอาจจะจำเป็นฝืนอึดอัดอาจอาจจะต้องทำตามใจลูกค้าตามใจลูกเจ้านายบ้างนะคะเพราะว่าช่วงนี้คุณโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเออนี่เนี่ยมันมันยอมยอมอ่ะมันยอมยอม นะคะจะไม่ยอมไม่ได้อ่ามันอาจจะต้องมีเรื่องมีเรื่องแหละมีเรื่องแหละแต่ว่าไพ่แบบบางทีมันก็อาจจะต้องทำตัวน่ารักยอมยอม ยอมยอมอยู่อึดอัดอยู่จะลงทุนเดี๋ยวก่อนนะแม่หมอว่าจะลงทุนนี่ไม่น่าไม่น่ารีบนะจ๊ะ อืมเนี่ยกอดกอดตังไว้ก่อนใครจะลงทุนช่วงเนี้ยไม่น่าจ้ะอุ้ยไพ่กองนี้ตังเยอะนะ อุ้ย ไพ่บอกว่าจริงๆการเงินคุณอ่ะอาจจะดีอยู่แล้วแต่มันดีแค่นี้มันมั่นคงแค่นี้นะคะคุณอยากได้มากกว่านี้บอกแล้วความสุขของคุณคือเงิน นะบางคนเออได้ค่างานค่าอะไรมารายได้มาแต่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ละมันต้องไปได้ดีกว่านี้ต้องรวยกว่านี้ต้องมากกว่านี้นะคะเพราะอะไรคุณทำมานานคุณแบบ เต็มที่มานานอะแต่การเงินไม่ได้แย่ถ้าสามกองนะกองนี้ดีสุดแต่ถามว่าเติมเต็มหัวใจหรือยังยังนะคะแล้วก็ไพ่กองนี้เอ่อถ้าเกิด ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีความรอบคอบอ่ะคุณสบายอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดไม่รอบคอบขึ้นมาก็ ก็ก็ก็จะไม่ค่อยสบายนะคะ เงินดีเงินดีเงินดีเออ อยากได้เยอะ โอกาสที่ได้มันไม่พอเออนะเงินก็ไม่เงินไม่ให้เหรออะไรอย่างเงี้ยแบบเออฉันควรได้เท่านี้อ่ะนะ เออยังไม่ให้สักทีอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะ ความรักความสัมพันธ์คนมีคู่มีแฟนจ้ะ ฉันก็เหนื่อยเธอก็เหนื่อย <laughs> เธอเธอมีปัญหาอะไรกันเธอคุยกันนะเธอระแวงอะไรกันเนี่ยอุ๊ยอุ๊ย คนเรามีปัญหาหลากหลายนะคุณอย่าวัดกันแค่เปิดไพ่แล้วคุณไปคิด เอาอย่างนี้ ถ้าเกิดช่วงเนี้ยดาวมันเดินนะลักษณะคุณคุณตีกันได้อะบางทีเอ่อระมัดระวังการเจ็บป่วยคนรักคู่ครองหรือตัวคุณในขณะเดียวกันมันก็ในเรื่องของการสื่อสารที่ไม่ตรงไปตรงมาก็แล้วกันหรืออะไรที่มันไม่ตรงไปตรงมาดูให้ดีแบบผู้ใหญ่ ดูให้ดี มันเสี่ยง Tower การสื่อสารการพูดจากัน นะบางทีเมษต้องยอมรับคุณเป็นคนเอาแต่ใจ ในบางครั้ง <laughs> นะคะมันมันมันก็จะเกิดปัญหาการทะเลาะกันได้นะเออ อืม แต่ถ้า sense เอะอะอะไรก็ ลองเช็ค sense ตัวเองนะคะบางอย่างต้องลองเช็คดู อืม อ่ะ คนโสด ฉันก็สง่าฉันจะอยู่กับงาน ฉันจะไม่มีแฟน นะนี่ไงโอ้ช่วงนี้คนโสดโสดจ้ะ นะตั้งอกตั้งใจทำงานนะบางคนก็มีไฟเขาเรียกไฟไฟแรงอยู่เหมือนกันอยากมีฟงมีแฟนแต่แป๊บเดียวนะคะมอดไฟมอดนะเพราะอะไรชีวิตอยากเปลี่ยนแปลงอยากเดินทางอยากขยับขยายอยากอยากแบบมีเริ่มต้นชีวิตใหม่ตอนนี้ passion ของไพ่กองที่สามหรือทั้งสามกองคล้ายๆกันคือ อยากไปข้างหน้าอยากมีความมั่นคงนะบางทีอาจจะไม่อยากเสียเวลาเรื่องความรักรักเก่าสักนิดนึงไหมหมอนี่ ฉันแทน ก็ก็มีมี ก็ไม่แคร์ อืมก็คิดถึงกันบ้างแต่ก็ไม่แคร์ไม่มีการแสดงออกอะไรเงี้ยไปเริ่มต้นใหม่นะคะต่างคนต่างอยู่ได้ต่างคนต่างเติบโตแล้วนะก็ ไม่ทุกข์ร้อนไม่อะไรกันแล้วนะคะ เอาละจ้ะเมษทั้งสามกองอารมณ์เดียวกัน ช่วงนี้คือการแข่งขันการต่อสู้ อาจจะเจอจุดแบบกวนประสาท จุกจิกกวนใจบ้าง หนึ่งสามมันไล่ๆกันอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งสามหกสี่อะไรขัดกันอยู่นิดๆหน่อยๆ เป็นธรรมดา แต่ดวงคุณใช้ได้ เพราะฉะนั้น สู้เขานะ <laughs> ยังไงคุณก็ชนะแต่ห้ามใช้อารมณ์และความเอาแต่ใจ เรื่องนี้ไม่รับประกันนะคะ ถ้าเกิดคุณโมโหขึ้นมา มันจะเสียเนาะ เออ คำพูดพูดดีๆ แล้วจะได้เงิน โชคดีค่ะ